สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมล่าสุดที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะเจ้าสัวน้อยฟูแล่มไปได้2-1 เก็บชัยชนะ 4 เกมติด ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้ง เกมนี้มีประเด็นให้พูดถึงเยอะมากเลยครับ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาสรุปประเด็นหลักๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ 1 Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตเราได้ครับ เริ่มจากประเด็นแรกกันเลยครับ คือการขาดหายไปของโทมัส ปาเต และโอเล็กซานโด ชิเชนโก เกมนี้ถือเป็นเกมแรกในซีซั่นนะครับที่มิเกล อาร์เตต้าเปลี่ยน 11 ผู้เล่นตัวจริงลงสนาม เนื่องจากโทมัส ปาเตและชินเจนโกมีอาการบาดเจ็บรบกวน จึงจำเป็นต้องใช้โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่และคิเรน เทนี่ลงสนาม แล้วก็ส่งผลทันทีครับ รูปเกมต่างไปจาก 3 เกมแรกอย่างมาก โดยเฉพาะเกมรุก เรียกว่าเหมือนย้อนกลับไปดูอาร์เซนอลเมื่อซีซั่นก่อนเลยก็ว่าได้ ไม่ค่อยไหลลื่นเท่าที่ควร และการคุมเกมก็ไม่ได้ดีเหมือน 3 เกมแรก แต่ก็ยังดีนะครับที่เกมนี้ได้ความท็อปฟอร์มของมาร์ติน โอเดการ์ดช่วยเอาไว้ทำให้เก็บชัยชนะไว้ได้ ประเด็นต่อไปคือการแจกของกาเบรียล มากัลเยส พูดได้เลยนะครับว่ามึงอีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อซีซั่นก่อนมากัลเยสคือคนที่ก่อความผิดพลาดส่วนบุคคล จนเสียไปถึง 5 ประตูนะครับ และนี่เพิ่งจะเปิดลีกมาได้แค่ 4 เกมเท่านั้น ก็เริ่มนับ 1 ซะแล้ว นี่คือจุดอ่อนหลักๆของมากัลเยสจริงๆครับ แก้ไม่หาย แน่นอนว่าความสามารถด้านอื่น มากัลเยสทำได้ดีเกือบทุกด้าน ทั้งความแข็งแกร่ง ลูกโหม่ง และสามารถขึ้นไปทำประตูได้อีกด้วย แต่ก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับว่าทำไมถึงชอบครองบอลไว้กับตัวนานๆ ต้องยึกยักก่อนที่จะปล่อยบอลออกไป ออกบอลเนี่ยช้าตลอด ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆครับว่าทำไมถึงแก้ไม่หายสักที และสุดท้ายก็แจกให้มิโทวิชไป 1 ลูกจนได้ แต่บุญก็ยังมีนะครับที่มาแก้ตัวยิงประตูชัยได้ในช่วงท้ายเกม เรียกได้ว่า Zero to Hero จริงๆครับ ประเด็นต่อไปคือการแก้เกมของมิเกล อาร์เตต้าครับ เกมนี้คือเกมแรกที่ผมคิดว่าอาร์เตต้าแก้เกมได้ดีจริงๆ หลังจากเสียประตูก็มีการเปลี่ยนตัวทันที กล้าที่จะถอดคีเรน เทนนี่ออกไป และส่งเอ็ดดี้ เอ็นเกเทียลงมา และเห็นผลทันทีครับ เกมรุกดูวูบวาบขึ้นได้อย่างชัดเจน และเมื่อกลับมานำคู่แข่งในช่วงท้ายเกม ก็ส่งโทมิยาสุและล็อบโอดิ้งลงมาปิดเกมทันที ประเด็นสุดท้าย เอลเลนี่ไม่สามารถทดแทนปาเต้ได้จริงๆครับ ในช่วงท้ายซีซั่นก่อนผมรู้สึกว่าเอลเลนี่สามารถพัฒนาการเล่นของเขาขึ้นมาเยอะมาก และทดแทนการขาดหายไปของโทมัสปาเต้ได้เป็นอย่างดี เขาสามารถเก็บบอลไว้กับตัว ล็อกหลบ และสามารถจ่ายขึ้นหน้าได้อย่างดี แทบจะไม่ต่างจากปาเต้มากมายเลยครับ แต่เกมล่าสุดก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว แปะไปแปะมาแบบง่ายๆ ไม่กล้าที่จะนำบอลขึ้นข้างหน้า หาพื้นที่รับบอลได้น้อย หรืออาจจะรับคำสั่งจากมิเกล อาร์เตต้าก็ได้นะครับ ว่าให้เล่นแบบประคองไม่ต้องเสี่ยงเยอะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงกลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งถ้าโทมัส ปาเตหายไปนานๆ ก็ส่งผลได้อย่างเห็นได้ชัดครับ เกมต่อไปอาร์เซนอลต้องเจอกับแอสตันวิลล่า ต้องรอชมนะครับว่ามิเกลอาร์เตต้าจะจัดผู้เล่นยังไง เพื่อที่จะเก็บชัย 5 นัดติดต่อกันให้ได้ เพราะหลังจากนั้นอาร์เซนอลจะต้องเจอของแข็งเป็นครั้งแรก ในการบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และจะถือว่าเป็นบททดสอบอย่างแท้จริง วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ